สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกันหมด ซึ่งในคลิปที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสูตรวิธีการหา ซี เอ็น อาร์ หรือสูตรการจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกันหมด แต่ในวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการนำสูตรไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหา สูตรการจัดหมู่ของสิ่งของที่แตกต่างกันหมดนั้นก็คือสูตร ซี เอ็น อาร์ ใช่ไหมคะ ซึ่งสูตร ซี เอ็น อาร์ บอกว่า เท่ากับ n factorial หารด้วย n ลบ r factorial แล้วก็คูณด้วย r factorial อันนี้คือจำนวนวิธีจัดหมู่ของสิ่งของที่ต่างกันหมด ในตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่า ต้องการเลือกนักเรียนสามคนจากนักเรียนสิบคน ถามว่าจะเลือกได้กี่วิธี สิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนสังเกตคือ กรณีที่โจทย์ให้มาเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรใช้สูตร พี เอ็น อาร์ หรือใช้สูตร ซี เอ็น อาร์ สูตร พี เอ็น อาร์ จะใช้สำหรับการจัดเรียงสิ่งของ ส่วนใหญ่โจทย์จะมีคำว่าจัด จัดคนจัดสิ่งของ แต่ถ้าเป็นสูตร ซี เอ็น อาร์ ปุ๊บ เขาจะนิยมใช้คำว่าเลือก แต่ถามว่าเสมอไปไหม มันก็ไม่เสมอไป เราต้องมาวิเคราะห์โจทย์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้บอกว่าจะเลือกนักเรียนสิบคนจากเอ่อโทษทีจะเลือกนักเรียนสามคนจากสิบคน เลือกได้กี่วิธีอ่ะโจทย์ถามว่าจะเลือกได้เท่าไหร่อ่ะเราก็ตอบว่าจะเลือกได้เท่ากับตามสูตร ซี เอ็น อาร์ มีนักเรียนสิบคน แต่เลือกมาทั้งหมดสามคน ก็จะกลายเป็นสูตร ซี สิบสาม ซึ่งสูตร ซี สิบสาม บอกว่าเท่ากับเท่าไหร่ สิบ factorial ส่วนด้วย n ลบ r n ก็คือ สิบ ลบ สาม factorial คูณกับ r ก็คือ สาม factorial เท่ากับ สิบ factorial ส่วนด้วย สิบ ลบ สาม ก็จะเหลือ เจ็ด fac คูณกับ สาม fac เราก็เลือกกระจาย สิบ ให้ถึงเท่าไหร่ ให้ถึง เจ็ด จะได้ตัดทอนได้ อันนี้จะเป็น สิบ คูณ เก้า คูณ แปด คูณ เจ็ด fac ส่วนด้วย เจ็ด fac คูณ กรณี สาม fac ก็กระจายเป็น สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง ใช่ไหมคะ จากนั้น เจ็ด fac กับ เจ็ด fac เหมือนกัน เราก็ตัดทอนได้ อะไรที่ตัดกันได้อีก สาม ไปตัดทอนกับ เก้า ได้ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า สอง ไปตัดทอนกับ แปด ได้ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด จากนั้นเราก็เอา สิบ คูณ สาม คูณ สี่ สิบ คูณ สาม ได้ สามสิบ สามสิบ คูณ สี่ ได้เท่าไหร่ สาม สี่ สิบสอง ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิธี ก็จะเป็นคำตอบในข้อที่หนึ่ง ต่อไปในตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างนี้บอกว่า มีทีมฟุตบอลอยู่สิบทีม ซึ่งจะทำการแข่งขันแบบพบกันหมด และสองทีมใดๆจะแข่งขันกันเพียงหนึ่งครั้ง ถามว่าจะต้องจัดการแข่งขันทั้งหมดกี่ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าเรามองถึงทีมฟุตบอลเนี่ย มีทีมอยู่สิบทีม แต่ในการแข่งฟุตบอลเวลาเราแข่งจริงๆแล้ว จะแข่งได้ครั้งละกี่ทีม ได้ครั้งละสองทีมใช่ไหมคะ แปลว่าจากสิบทีมก็เลือกมาทีละสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไร ก็จะกลายเป็น C สิบสอง เพราะฉะนั้น โจถามว่าจะต้องจัดการแข่งขันกี่ครั้ง จะต้องจัดการแข่งขันเท่ากับ ตามสูตรคือ C สิบสอง มีสิบทีม แต่เลือกมาครั้งละสองทีม เท่ากับ สิบแฟกส่วนด้วย สิบลบสองแฟกคูณกับสองแฟก เท่ากับสิบแฟกส่วนด้วยสิบลบสองก็จะเหลือแปดแฟกคูณกับสองแฟก กระจายสิบให้เหลือแปดเป็นสิบคูณเก้าคูณแปดแฟก ส่วนแปดแฟกคูณกระจายสองให้ถึงหนึ่งนะสองคูณหนึ่ง จากนั้นตัดทอนแปดกับแปดตัดได้สองตัดทอนกับสิบ สองห้าสิบเพราะฉะนั้นนำห้าคูณกับเก้า ห้าคูณเก้าก็ได้เท่าไหร่ เท่ากับ สี่สิบห้า หน่วยเป็นครั้งเห็นไหมคะการนำสูตร ซี เอ็น อาร์ ไปใช้มันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะเพียงแต่เราต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้อะค่ะ ต่อไปในตัวอย่างที่สามมาดูตัวอย่างสามบ้าง ตัวอย่างนี้บอกว่าถ้าต้องการเลือกกรรมการนักเรียนเก้าคนซึ่งประกอบด้วยนักเรียนชายห้าคน นักเรียนหญิงสี่คน กรรมการชุดนี้มีเก้านะมีผู้ชายห้าผู้หญิงสี่ โดยเลือกมาจากผู้สมัครที่เป็นนักเรียนชายยี่สิบและนักเรียนหญิงสิบห้าถามว่าจะเลือกกรรมการได้แตกต่างกันกี่วิธี เพราะฉะนั้นโจทย์ในข้อนี้เนี่ยมันมีอยู่สองอย่างสองอย่างคืออะไรเขาเลือกกรรมการที่เป็นชายกับเลือกกรรมการที่เป็นหญิงใช่ไหมคะแปลว่าเราก็ต้องเลือกกรรมการทีละชุดใช่ไหมคะขั้นที่หนึ่งคือ เลือกกรรมการผู้ชายเนาะ เลือกกรรมการจาก นักเรียนชาย ได้เท่ากับอ่ะ จากนักเรียนชายมีนักเรียนชายกี่คนล่ะที่ลงสมัคร นักเรียนชายยี่สิบแต่ต้องการนักเรียนชายเท่าไหร่ห้าคน มันก็จะเป็น C ยี่สิบห้า อ่ะ C ยี่สิบห้า ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปคิดนอกเศษกระดาษก็ได้มันก็มาจากอะไร ยี่สิบแฟกส่วนด้วยยี่สิบลบห้า ยี่สิบลบห้าเหลือ สิบห้าแฟกแล้วก็คูณอีก ห้าแฟก เท่ากับ ยี่สิบคูณ สิบเก้าคูณสิบแปดคูณสิบเจ็ดคูณสิบหกคูณ สิบห้าแฟก ส่วนด้วย สิบห้าแฟกแล้วเราก็ตัดสิบห้าแฟกไป ส่วนห้าแฟกก็กระจายเป็นห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งใครจะทำต่อมาในสมุดก็ได้หรือแยกทำข้างนอกก็ได้นะคะ ต่อไปตัดทอนสิ ห้าหารห้าตัดกับยี่สิบ ห้า สี่ ยี่สิบ สี่ตัดกับสิบหกเลย สี่ สี่ สิบหก สามตัดกับอะไรดีสามตัดกับสิบแปดนะ สาม หก สิบแปด สองตัดกับสี่อีกทีหนึ่ง สอง สอง สี่ เราก็เอาจำนวนที่เหลือเนี่ย มาคูณกัน นำเลขที่เหลือมาคูณกันอ่ะ เหลือเลขอะไรบ้างอ่ะ สี่คูณสิบเก้า คูณหก คูณสิบเจ็ด แล้วก็คูณกับสอง จะได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นตรงนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อยสี่ วิธี อ่ะ ต่อไป ตรงนี้เราเลือกนักเรียนชายแล้วแต่ถามว่าโจทย์ข้อนี้จบยังโจทย์ยังไม่จบแปลว่าต้องเอาผลลัพธ์ตัวนี้ไปรอคูณกับขั้นตอนต่อไปใช่ไหมคะ ขั้นต่อไปก็ เลือก กรรมการ จากใคร จากนักเรียนหญิง ได้ C เท่าไหร่ผู้หญิงมีกี่คน ผู้หญิงลงสมัครสิบห้า แต่ต้องการผู้หญิงเพียงแค่ สี่ก็กลายเป็น C สิบห้า สี่อ่ะไปคิดข้างนอกอีก สิบห้า สี่ก็จะเป็น สิบห้าแฟกส่วนด้วยอะไร สิบห้าลบสี่เหลือ สิบเอ็ดแฟกคูณกับ สี่แฟกใช่ไหมคะ อ่ะ เท่ากับกระจายสิบห้าถึงสิบเอ็ดนะ สิบห้าคูณสิบสี่คูณสิบสามคูณสิบสองคูณสิบเอ็ดแฟก ส่วนด้วยสิบเอ็ดแฟกตัดสิบเอ็ดทิ้งไปก่อน สี่แฟกก็กระจายเป็นสี่ สาม สอง หนึ่งใช่ไหมอ่ะ อะไรตัดทอนได้บ้าง อะไรตัดได้บ้าง สองตัดกับสิบสองตรงนี้เหลือห สามตัดทอนกับหกอีกทีหนึ่ง สาม สอง หก เหลือสองใช่ไหม ต่อไป สี่ตัดทอนกับอะไรดี สี่ก็ตัดทอนกับ สองได้ สอง สอง สี่ สองตัวนี้หมด ใช่ไหม ต่อไปสองตัดทอนกับสิบสี่อีกครั้งหนึ่งตัวนี้ได้เจ็ดก็จะเหลือ เหลืออะไร สิบห้า คูณกับเจ็ด คูณกับสิบสาม เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า วิธี อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้กรรมการจากนักเรียนชายกับนักเรียนหญิงออกมาแล้ว ถามว่าจะเลือกกรรมการทั้งหมดได้เท่าไหร่ อ่ะ สรุป ดังนั้น จะเลือก กรรมการ ทั้งหมดได้ ก็เอาทั้งหมดเอา หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อยสี่ ไปคูณกับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า อ่ะ เอาไปคูณกันนะคะ จะได้เท่ากับ เลขจะเยอะมากเลย ยี่สิบเอ็ดล้าน หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน เก้าร้อยหกสิบ วิธี เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ ถ้าหากเลขมันจะเยอะแยะ มันไม่เป็นไร กรณีการจัดหมู่เนี่ย เราจะเจอเลขที่เยอะอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ แบบฝึกหัดวันนี้นะ ก็มีอยู่ด้วยกันแค่สองข้อ แล้วก็เป็นการแทนสูตรธรรมดาด้วย ไม่ยุ่งยากอะไร นักเรียนลองฝึกทำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันหนึ่งเราก็ต้องไปเจอโจทย์ที่แตกต่างกัน และมีขั้นตอนที่มากกว่านี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ